สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ เช้าวันนี้นะครับก็
อืม
จะพามา ไหว้องค์พ่อปู่กันในเช้าวันนี้นะครับ
ก็
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็มาดู ธรรมชาติของ องค์พ่อปู่นะครับ
ต้องกันไว้ก่อนต้องกัน
นะครับและเช้านี้นะครับก็ พี่ป้าน้าอายูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับก็ทยอยกันออกมา ทำภารกิจของตัวเองในเช้าวันนี้นะครับ
อืม อืม ดูอะไรดีอ่ะ อ๋อ อืม ก็ดีอ่ะ
นี่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
แปดหกนะ แปดหก
นี่นะครับก็
ใช่ป่ะ886
เป็นเช้า
ก็นี่
ของ วันอังคารนะครับที่1 มิถุนายนนะครับ
ไม่แน่ใจ ก็มีใบเดียวแหละ ใบที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษอะไร
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
แต่มันก็เขียนไว้แล้วไงว่าถ้ามันหายไปอ่ะ ภาษาอังกฤษนี่แหละเอาไปขึ้นเงินเนี่ยแต่มันไอ้ชื่อที่เขียนไปไม่มีผลอะไร เพราะว่ามันใน
นะครับนี่ตอนนี้ผมก็อยู่ หน้าร้านพี่หมอหนุ่มนะครับ
ที่หมด
และหน้าองค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ
ก็ชอบแหละทุกคนก็ดีแหละชอบทุกคนนั่นแหละ จ้า โอ้โหชอบทุกคนที่ใจดี เราโอ้โหโอ้โหเลย นะอ้าวคนเรา เขาบอกแล้วว่า
ครับ
พี่ไม่เคยบอกว่าใครที่ใจดี
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ขององค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ
ใช้ได้ใช้ไปซื้อของได้หมด ไม่ใช่ ใช้หมอหนุ่มได้หมด ใช้หมอหนุ่ม โอ้หลายช็อตหลายหลายช็อตเลยอ่ะ ไปดูเอง
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ และนี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ
เขาอวดเรา
หน้า
FC มัน
บริเวณหน้าองค์พ่อปู่นะครับ
เราเห็นว่า ยัง
นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบ หน้าองค์พ่อปู่นะครับ ในขณะนี้
นี่อยู่ข้างๆ ไหลอยู่ นี่ไปไหนไปซื้อของเหรอ
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ตังค์เป็นความโลภ แต่เรา ต้องวางกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ก่อนที่จะทำงาน หนึ่งทำเหมือนเซเว่นถ้าตังหายต้องรับผิดชอบ ทุกวันทุกวัน ไม่รู้อ่ะ ใครทำงานเนี่ยเราต้องบอกเขาเวลา ให้เงินไว้เท่านี้ตังทอน แล้วของเราก็รู้ว่าขายได้เท่าไหร่ใช่ไหม บัญชีเขา สมมุติว่า ขายของได้ทั้งหมด1,200แล้วเขาขายหมดแต่ตังค์ไม่ถึง1,200ที่เหลือคุณได้รับผิดชอบไหมครับ ใช่ไหม ก็นั่นแหละ
นี่นะครับก็
ก็ถือว่ามันก็ไม่มีแพ้งาน
มาสักการะองค์พ่อปู่กันต่อนะครับมาดู
เพราะว่าคนที่มามันต้องการกำไรตังค์
ครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ถ้าเราคิดว่าเราหาคนที่ขายของไม่ได้แล้ว แต่เรายังที่จะได้เงินได้กำไรจากตรงนั้นถ้ามันทิปไปวันละ100พูดถึงนะ แล้วก็ควรจะจ้างมันต่อเพราะยังไงเราควรได้กำไรดีกว่าไม่มีใครขายให้เรา ใช่ไหม
นี่นะครับและนี่นะครับก็เป็นร้านแม่คำใสนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เราก็แค่บ่นว่า 1 เดือน ทำรอยคำนวณ กูยังได้กำไรอยู่ ใช่ไหม แจ้งเงิน พอมาตรา
นี่นะครับเป็นบริเวณ นี่นะครับก็เป็นบริเวณหน้าร้านแม่คำใสนะครับนี่นะครับแม่คำใสก็ นั่งอยู่หน้าร้านนะครับ ในขณะนี้ นี่นะครับร้านผ้าแม่คำใสนะครับ ร้านป้าคำใสผ้าฝ้ายกกอกครับ และนี่ก็เป็นร้านมะต่อยนะครับมะต่อยหรือแม่มะต่อยนะครับหรือ พ่อช่างพงนะครับหรือพี่ช่างพงนะครับ และนี่นะครับก็เป็นร้านแม่ผู้ใหญ่นะครับและพ่อผู้ใหญ่นะครับ ที่นั่งอยู่ข้างหน้าก็คือพี่ตุ้มตามนะครับ นี่นะครับ และฝั่งตรงข้ามขอขยับมานิดนึง นะครับ นี่นะครับก็คือร้านพี่หมอหนุ่มนะครับ นี่นะครับร้านพี่หมอหนุ่มเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ